สวัสดีครับ FC ที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ย้อนยุคครับ เรามาดูหนังกลางแปลงย้อนยุคกันนะครับ ย้อนเมื่อสมัย 30 ปี 40 ปีที่ผ่านมาครับ หนังกลางแปลงฉายกันแน่นอนคืนนี้ครับ อย่าลืมและอย่าพลาด มาก่อนนั่งหน้า มาช้านั่งหลัง มาทีหลังมีหวังยืน หากท่านมาดึกมาดื่นดูหนังไม่รู้เรื่อง <laughs> จับจองมองหาที่นั่งกันได้เลยนะครับท่านผู้ชม วันนี้ลุงอยู่กับหน่วยฉายหนังกลางแปลงย้อนยุคสุทธิพงษ์ภาพยนตร์ครับ สุทธิพงษ์ภาพยนตร์ตั้งใจมาดูหนัง เป็นว่าหื้อลุงมานั่งกอหนังเหียนะครับ การกอหนังก็คือฟิล์มหนังหรือว่าม้วนหนังที่ฉายไปแล้วนะครับ ต้องเอามากอครับ ถ้าเฮาบ่กอ เวลาฉายไปแล้วมันจะปิ้นหัวปิ้นหางครับ หัวมันจะดิ่งลงตังลุ่มขี้ดิน ฉะนั้นครับ เวลาฉายแล้วเฮาก็ต้องกอคืน กึ๊ดถึงสมัยม้วนวิดีโอแต่ก่อนครับ เวลาฉายแล้วก็ต้องกอปิ๊กคืนนะครับ ตอนนี้เตรียมความพร้อมแล้ว แต่เจ้าของหน่วยบอกว่าขอสักกำก่อน มันแจ้งอยู่นะครับ กำเดียวก็ฉาย มันรอมันมืดแหมน้อยนะครับ เจ้าของหน่วยก็เปิ้นเป็นทหารผู้ยศเปิ้นก็ปุ้นน่ะ ผู้หมวดผู้กองปุ้นละครับ นี่ครับ เปิ้นบอกว่าขอกินน้ำเก๊กฮวยสักหน่อยกันเต๊อะ ถ้าได้กินน้ำเก๊กฮวยแล้วนะ ฉายหนังรับรอง <laughs> หนังบ่มีปุ๊ดครับ บ่ปุ๊ดแน่นอน <laughs> นะครับ เอาละครับ เอาฟิล์มเข้าใส่ก่อนเนอะนะ ฉายเรื่องหยังก่อนดีนะครับ นี่คือบรรยากาศหนังกลางแปลงสมัยก่อนนะครับ เป็นความสุขของวิถีชีวิตคนบ้านเฮาสมัยแต่ก่อน บ่มีทีวีครับ ถ้าหนังมานี่ โอ้ นะครับ ดีใจกันขนาดเนอะนะครับ ได้ผ่อหนังขายยา หนังล้อมผ้า สำหรับเครื่องฉายรุ่นนี้อาจจะดูแปลกตาไปหน่อยนึงนะครับ อาจจะบ่เหมือนเครื่องฉายหนังที่เฮาเคยหัน เพราะว่าเครื่องฉายหนังชุดนี้เป็นเครื่องฉายหนังที่เปิ้นตั้งฉายอยู่บนโฮงนะครับ โฮงหนัง แต่ก่อนนี่เฮาดูหนังนี่ เฮาบ่จะได้หันเครื่องฉายเนาะ ถ้าเฮาไปอยู่ในโฮง ไปดูหนังในโฮง เปิ้นจะเอาเครื่องฉายไว้บนปุ้นนะครับ ถ้าเป็นหนังขายยา หนังล้อมผ้าเก็บตังค์ เฮานี่จะได้หันเครื่องฉายเปิ้นอยู่ อันนี้คือเครื่องฉายหนังในโฮงหนังสมัยนั้น สมัยแต่ก่อนเจียงใหม่เฮา พี่น้องจ๋ำได้ก่อครับว่าโฮงหนังสมัยแต่ก่อนมันมีโฮงหนังหยังพ่องหา ชินทัศนี ฟ้าธานีนะครับ แสงตะวันนะครับ แล้วก็ศรีวิสาร <laughs> ไผตันดูหนังโฮงหนังศรีวิสารพ่องครับ FC ดูหนังแล้วนั่งสามล้อไปไหนต่อ อันนี้ลุงก็บ่ฮู้เรื่องเน้อนะครับ ถึงเวลาที่เฮาจะได้ลองฉายกันแล้วนะครับ กับบรรยากาศจะอี้หันแล้วเป็นดีใค่ปิ๊กไปเป็นละอ่อน ตะกี้หันละอ่อน รุ่นถ้าผ่อหนังครับ หนังหรือว่าทีวีจอใหญ่ ละอ่อนยุคนี้บ่ฮู้จักหนังกันแล้วนะครับ FC เอาละครับ ตอนนี้เราจะลองม้วนแรกนะครับ ก่อนที่จะชมม้วนแรก มาชมม้วนสุดท้ายกันก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ <laughs> บรรยากาศจะอี้นะครับ โอ้ นะครับ สลุ่มสลิ่มละ นี่ครับ หนังระบบ 35 มม. จอสโคป เครื่องอาร์คจอแก้วโด เวลาหนังฉายมันจะมีควันงุยงุยงุยออกมาจะอี้นะ บรรยากาศยิงกันตุ้มตั้มตุ้มตั้มตุ้มตั้ม สุทธิพงษ์ภาพยนตร์เชียงใหม่นะครับ มีการมีงานก็ติดต่อกันได้เนอะ หนังกลางแปลงย้อนยุคนี่ เบอร์โทรเปิ้น 061 810 7979 โทรไปติดต่อหนังได้ครับ